Don't touch my.
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมอันคาร์เกมเมอร์นะครับวันนี้ก็จะมาเล่น อยู่ในเซิร์ฟ Minecraft Battle อีกแล้วนะครับ ก็ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับไปเล่นกันดีกว่า โอเค ไปกันเลย เสียง ดังเบาเสียงนะครับ อืม ห้องไหนคนเยอะมั่ง ห้องสองนะครับ โอเค โอเค ก็สีแดงนะครับ โอเค คนหนึ่ง สาม สอง หนึ่ง โอเค เริ่มแล้วนะครับ ก็รออีกสิบห้าวินะครับ ตรงนี้ก็จะลงมา โอเค ก็รอแป๊บนึง นะครับ โอเค เริ่มแล้วครับ จับมัน โอ้ย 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 คือตาย ตายเลยนะครับ โอเค โอ้ย ตายง่ายไปแล้วเรา อืม โอเค ห้องอะไร ห้องสี่นะครับ โอเค ไปเลย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวห้องเต็มนะ โอเค เริ่มพอดีนะครับ โอเค อยู่สีน้ำเงินครับ อืม แล้ว โอ๊ย เอ้ย อะไรวะ อะไรวะ ห้องหกนะครับ อะไรวะ เมื่อกี้อยู่ดีก็ตายเลยครับ ผมนี่งงเลย จู่ๆก็ตาย เออ ตายได้ไง ปวดหัวเลย โอเค เฮ้ย ตายบ่อยไปแล้ว ยังไม่ได้ทำอะไรเลย อืม ไม่ใช่โปรมาอีกแล้วนะ อ๋อ คิดว่าโปร เราเข้าอยู่ด้วยได้ไหมเพื่อน เออ เออ กำ โอเคก็ขอจบคลิปแค่เพียงแค่นี้ก่อนครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย